สวัสดีค่ะ วันนี้อ๋อจะมาทำเต้าหู้หลอด แบบง่ายๆนะคะ เอาไว้ทำอาหารให้น้องไทยๆนะคะอ๋อจะใช้ไข่ไก่4ใบนะคะ แล้วก็ น้ำเต้าหู้แบบไม่มีน้ำตาลนะคะ หนังยางนะคะ หนังยางแล้วก็ถุง วันนี้จะทำเป็นแบบเต้าหู้หลอดนะคะใช้เป็นถุงแบบนี้นะคะ แล้วก็เกลือนิดหน่อย เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราก็จะคนไปในทางเดียวกันเบาๆนะคะ จากนั้นจะใส่เกลือนะคะ เกลือนิดหน่อยนะคะ จากนั้นเราจะเอามากรองนะคะ จากนั้นจะเทลงในถุงนี้นะคะ รัดให้แบบว่าชิดกับไข่เลยนะคะ เดี๋ยวจะรัดก่อนนะคะ ประมาณนี้ละค่ะ เดี๋ยวก็จะทำอีก2ถุง ตั้งน้ำให้เดือดแล้วลดเป็นไฟอ่อนนะคะ ขอใช้เป็นไฟเบอร์3นะคะ ครบ30นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวรอให้เย็นเสร็จมาดูกันนะคะว่าเป็นไงบ้าง นี่นะคะด้านใน มีฟองอากาศนะคะ แต่ว่าใช้ได้อยู่นะ เพราะว่าเราทำเองเนาะ มีฟองอากาศก็ไม่เป็นไร แต่เนื้อด้านในก็เนียนสวยอยู่นะคะ